อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับเราก็มาเจอ กันนะครับในรายวิชานะครับ เทคโนโลยีนะครับดิจิทัลเพื่อการจัดการอาชีพนะครับ ในระดับของชั้น นะครับปวสนะครับภาคสมทบนะครับ ทุกสาขานะวันนี้ก็อยู่ในบทที่หกนะครับ บทที่หกก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำธุรกรรม นะครับ ธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับหรือที่เราเรียกว่า Online Business นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่อาจารย์ถ่ายจาก หนังสือเรียนของพวกเรานะครับ เอามาอธิบายเพิ่มเติมให้พวกเราได้รู้ นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเราก็สามารถที่จะจดบันทึกหรือเปิดตามไปได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นนะครับ ตอนนี้ก็ ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้ครับ หัวข้อแรกนะครับ ความหมายของธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ก็บอกว่าธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์หมายถึงการขายสินค้า นะครับ บริการบนเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าบนสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ Instagram หรือนะครับ การนำสินค้าไปฝากไว้บนแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ตลาดออนไลน์ เช่น Lazada Shopee นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ อาจารย์เอกก็คิดว่าพวกเราทุกคนนะครับ น่าจะเคยทำกันแล้ว ยกตัวอย่างเช่น การขายของผ่าน Facebook นะครับ การขายของผ่าน ไลน์ ผ่าน Instagram ถามว่าข้อดีของมันมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ เราไม่ต้อง ลงทุนอะไรมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ เราแค่มีสินค้าอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำนะครับ น้ำอันนี้นะครับ เราอาจจะมีน้ำมาก่อนหนึ่งขวดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มารวบรวมนะครับ รับออเดอร์ pre-order เข้ามานะครับ หลังจากนั้นเราค่อยนำไปส่งทีเดียวนะครับ นี่คือข้อดีของมัน นะครับ มาดูต่อนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็บอกว่าองค์ประกอบของธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับ องค์ประกอบของดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์มีอะไรบ้างนี่นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หัวข้อแรกครับ Lazada Shopee อันนี้ก็คือเราน่าจะเคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับ องค์ประกอบของธุรกิจดิจิทัลมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ มีกิจกรรมปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวหรือ ชุมชนออนไลน์ทั้ง Facebook Instagram นะครับ หรือสิ่งอื่นๆนะครับสองมีการดำเนินกิจการไม่ว่าจะเป็นลักษณะการซื้อมาขายไปนะครับ การรับจ้างมานะครับ การดำเนินไม่ว่าจะเป็นซื้อมาขายไปอันนี้ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อมานะครับ แล้วเราก็เอาไปขายต่อนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลกำไรเกิดขึ้น นะครับสามครับมี การติดต่อสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์เช่นการแชทโทรศัพท์หรืออื่นๆ ที่ไม่ได้มีการพบปะสังสรรค์กันโดยตรง นะครับยกตัวอย่างเช่นอาจารย์สนใจสินค้าของพวกเรา นะครับเราก็จะมีการแชทคุยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเจอตัวกันนะครับเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อของได้เหมือนกันนะครับต่อไปหัวข้อที่สี่มีตัวกลางหรือคนที่ทำธุรกิจติดต่อซื้อขายแบบซื้อขายบรรลุผลสำเร็จเช่น กิจการไปรษณีย์หรือภาคการขนส่งเช่น Kerry Flash นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมกิจการที่เป็นตัวกลางระหว่าง ตัวลูกค้า นะครับกับ ผู้ให้บริการยกตัวอย่างเช่น คุณสั่งซื้อสินค้าจากผม นะครับผมก็จะต้องจะส่งสิ่งของเหล่านี้ให้กับคุณโดยผ่านบริษัทขนส่งเหล่านี้ ซึ่งบริษัทขนส่งเหล่านี้คือตัวกลางในการขนส่งสินค้าถามว่าถ้าไม่มีบริษัทขนส่งเหล่านี้สินค้าจะส่งถึงผู้คุณไหมคำตอบก็ไม่ถึงถามว่าจะเป็นการสั่งซื้อออนไลน์ได้ไหมสั่งซื้อได้ครับแต่ไม่มีการจัดส่งสินค้า นะครับ ต่อไป สองจุดห้า มีการชำระเงินผ่านช่องทางต่างๆนะครับเช่นการโอนเงินผ่านธนาคาร internet banking นะครับนี่คือข้อดีที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันไม่จำเป็นจะต้องพกเงินสดนะครับไม่จำเป็นจะต้องพกเงินสดแล้วเราซื้อของหนึ่งชิ้นเราก็สามารถที่จะ จ่ายผ่านทาง internet banking โดยการโอนเงินออนไลน์แค่เรามีเงินอยู่ในบัญชีเท่านั้นเราก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้แล้วนะครับมาดูต่อนะครับมาดูต่อ ประเภทของธุรกิจดิจิทัลบนสื่อสังคมออนไลน์มีอะไรบ้างนะครับประเภทนะหนึ่งเขาบอกว่าธุรกิจที่ซื้อมาขายไปนับเป็นธุรกิจที่สามารถ เปิดธุรกิจออนไลน์ได้ง่ายเพราะมีแหล่งขายสินค้าโดยตรงนะครับที่เจ้าของธุรกิจรับหน้าที่ซื้อมาจากบริการของลูกค้ารายย่อยอ่าซื้อมาขายไป นะครับสองธุรกิจที่มีการผลิตสินค้าสามธุรกิจที่มีลักษณะเป็นตัวแทนจำหน่ายและสี่ธุรกิจล่วงหน้านะครับนี่คือลักษณะที่เกิดขึ้น สามลักษณะธุรกิจเหล่านี้นะครับลักษณะตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าเอง นะครับเหมือนใน อะไรนะใน TikTok Shop อ่านะครับเราก็สามารถที่จะไปขายแล้วเราก็เอากำไรจากสินค้าตัวนั้นนะครับแสดงว่าในยุคปัจจุบันครับลูกการขายสินค้าออนไลน์บนสื่อสังคมออนไลน์ไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้า นะครับผู้ขายไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าแต่ เราไปหาสินค้าจากที่อื่นมาได้นะครับแล้วเราก็มากินเปอร์เซ็นต์ เอานะครับซึ่งในยุคปัจจุบันครับยิ่งถ้าคนมีความสามารถนะครับพูดเก่งๆนะครับทำธุรกิจเก่งๆอย่างนี้โอกาสที่เขาจะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีเลย นะครับโอเคหัวข้อถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อ่าต่อไปครับหัวข้อที่สี่นะครับจุดเด่นของธุรกิจออนไลน์นะครับจุดเด่นนะย้ำว่าจุดเด่นของธุรกิจออนไลน์มีอะไรบ้างนี่นะครับในหนังสือก็มีอยู่ประมาณเจ็ดหัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อแรกก็บอกว่าประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับธุรกิจออนไลน์ประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมใช่นะครับสองเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนนะครับยิ่งในยุคปัจจุบันครับลูกนะธุรกิจเหล่านี้นะครับจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนยกตัวอย่างเช่นลูกจะขายของเกี่ยวกับ ความสวยความงามนะครับกลุ่มเป้าหมายก็จะแคบลงมาเลยนะครับเป็นผู้หญิงที่รักความสวยความงามอะไรประมาณนี้นะครับสามสะดวกสบายทั้งคนซื้อและคนขายก็บอกว่าสำหรับผู้ที่เลือกซื้อ ของออนไลน์แน่นอนว่าความสะดวกไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางมาซื้อของด้วยตนเองอ่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราสนใจสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับมูลค่าประมาณสมมติว่ามูลค่าประมาณ หนึ่งพัน บาท ยกตัวอย่างเช่นเป็นครีมครีมความสวยความงามของสุภาพสตรี นะครับลูกต้องเดินทางจากบ้านมายกตัวอย่างเช่นบ้านของลูกอยู่ต่างอำเภอเดินทางเข้ามาซื้อในเมือง นะครับหนึ่งลูกจะต้องเสียค่าอะไรบ้างค่าน้ำมัน ซึ่งค่าน้ำมันในการเดินทางมาอาจจะประมาณสามร้อยบาทนะครับรวมกับค่าสินค้าที่ลูกสั่งซื้อ อันนั้นอีกเป็น หนึ่งพัน รวมกันเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วแต่ถ้าเกิดลูกไม่ต้องเข้ามาในเมืองลูกสั่งซื้อออนไลน์นะครับสั่งซื้อออนไลน์สินค้าราคา หนึ่งพัน บาท นะครับเหมือนกันยี่ห้อเดียวกัน นะครับประสิทธิภาพเหมือนกันแต่ลูกสั่งซื้อออนไลน์ลูกเสียแค่ค่าจัดส่งอย่างเดียวเต็มที่ไม่เกินสามสิบห้าบาทหรือบางช็อปนะครับเขาไม่มี ค่าจัดส่งเลยเท่ากับลูกก็ได้สินค้าเหมือนกันแต่ลูกจะเสียระยะเวลาเช่นการรอสักนิดหนึ่งเช่นการขนส่งประมาณหนึ่งวันถึงสองวันลูกก็จะได้รับสินค้าแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นความสะดวกสบายทั้งคนซื้อและคนขายนะครับสาม อา ซีต่อยอดธุรกิจได้รวดเร็ว นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับมีอะไรอีก นะครับห้า ควบคุมต้นทุนได้ง่ายนะครับการขายของออนไลน์นะครับ เวลาที่เลือกส่งสินค้าไปยังลูกค้าสามารถเช็คจำนวน และเช็คต้นทุนสินค้าที่ได้รับแน่นอนว่าในแต่ละวันที่ขายนั้น นะครับสินค้าออกไปได้เท่าไหร่ นะครับเราสามารถตรวจเช็คปริมาณสินค้าได้เลยว่าสินค้าเราเหลือกี่ชิ้นแล้วขายไปได้กี่ชิ้นแล้ว นะครับต่อไปหก ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเป็นจำนวนมากอ่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับขายสินค้าไม่จำเป็นจะต้องสต็อกเลยครับ มีสินค้าแค่หนึ่งชิ้นนะครับเรารับออเดอร์ก่อน รับออเดอร์อย่างเดียวครับถึงเวลา ครบละหนึ่งวันสองวันออเดอร์ได้ ไปรวบรวมออเดอร์มาแล้วก็จัดส่งทีเดียว นะครับไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้าไว้นะครับเช่นถ้าเกิดสต็อกสินค้าไว้นานๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีเช่น สินค้าหมดอายุนะครับทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมานะครับ ต่อไปหัวข้อที่เจ็ดทำเป็นอาชีพเสริมได้การขายสินค้าออนไลน์ช่วยเพิ่มรายได้และเป็นอาชีพเสริมให้กับคนหลายๆคนได้ นะครับงานประจำเป็นอย่างดี คำว่าอาชีพเสริมนะครับแต่ในยุคปัจจุบันอาจจะไม่ใช่แล้วสำหรับบางคนทำการขายออนไลน์เป็นอาชีพหลักเลย นะครับเห็นไหม ยิ่งในยุคปัจจุบันครับลูกมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok Shop นะครับเยอะแยะมากมายเลยลูกพูดเก่งมีสินค้าอยู่แล้วมีหน้าตาที่ดีอยู่แล้วลูกก็สามารถที่จะทำในส่วนนี้ได้เลยนะครับต่อไป มาดู จุดด้อยของการทำธุรกิจ นะครับดิจิตอลออนไลน์หนึ่งมีการแข่งขันที่สูงอ่าแน่นอนครับข้อนี้เป็นเรื่องจริง นะครับการแข่งขันเห็นเพื่อนขายอะไรนะครับเราก็อยากขายตามสินค้าแต่ละตัวนะครับสินค้าแต่ละชนิดซึ่งยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสินค้าประเภทเดียวกันการแข่งขันยิ่งสูงครับ เราต้องมีวิธีการกลยุทธ์ต่างๆในการทำให้ดีขึ้นนะครับต่อไป มาดูต่อนะครับ อันนี้ นะครับมีการขายตัดราคา นะครับในยุคปัจจุบันมีแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่นเหมือนลูกขายของนะครับขายอะไรนะเกี่ยวกับน้ำอ่าสมมุติขายน้ำนะครับสามแพ็คร้อยนะครับยี่ห้อนี้นะครับอินคาสามแพ็คร้อยนะครับอาจารย์เอกขายตัดราคาลูกครับ สามแพ็คเก้าสิบอ่านี่นะการตัดราคาถามว่า ตัวสินค้านะครับน้ำเหมือนกันไหมเหมือนกันแต่เรามาตัดราคากันแสดงว่าการตัดราคานี้ก็จะเกิดขึ้นเช่นอาจารย์เอกต้องไปได้สินค้าที่ถูกกว่าจากที่เราเอามานะครับเราถึงจะมาตัด ขายแต่ราคาได้แต่ถามว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมไม่ถูกต้องเลย นะครับ เราต้องคำนึงด้วยว่าเออเพื่อนขายได้เราขายได้อยู่ด้วยกันได้ดีกว่านะครับต่อไป นะครับขาดความเชื่อถือในตัวสินค้าต้องยอมรับว่าการเลือกซื้อสินค้าจากธุรกิจออนไลน์ยัง เป็นที่ไม่ต้องการหลากหลายของคนเนื่องจากซื้อสินค้าในลักษณะที่ผู้ซื้อขายไม่ได้เห็นตัวสินค้าเออ นะครับไม่ได้เห็นตัวสินค้ายังขาดความเชื่อถือนะครับยกตัวอย่างเช่นสั่งซื้อสินค้าไปหนึ่งชิ้นแต่ผู้ขายจัดส่งสินค้าอะไรก็ไม่มารู้ไม่รู้มาให้เรานะครับมันก็ทำให้เกิดความเชื่อ ถือที่ลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดได้รับสินค้าที่ตรงปกโอเคครั้งต่อไปเราก็จะบอกเพื่อนให้ไปซื้อหรือเราเองก็จะซื้อสินค้าตัวนั้นได้เหมือนกันนะครับ ต่อไป ห้าจุดสี่ มีความเสี่ยงที่จะได้รับสินค้าไม่ตรงตามความต้องการอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าใครสั่งอะไรไปบางที สั่ง อะไรนะของไป ได้ขวดน้ำมาแทนได้ขนมมาแทนก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับห้ามีความยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันข้อนี้น่าจะตกตัดออกได้นะไม่ใช่ตกนะครับตัดออกได้แล้ว นะครับเทคโนโลยีหลายๆคนนะครับคิดว่าถนัดกันมากแล้วนะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ถนัดเช่นอาจจะเป็น ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่แต่มีเราเป็นแกนนำอ่าเขาอาจจะทำได้ก็ได้ต่อไป สินค้าขายไม่ได้นะครับการทำธุรกิจออนไลน์บางครั้งประสบปัญหาสินค้า นะครับไม่ได้เหมือนกันเพราะ สินค้าขายไม่ได้นะครับ ติดต่อกันมามากๆนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการท้อนะครับต่อการทำธุรกิจประเภทนี้เพราะฉะนั้นนะครับสินค้าขายไม่ได้เราอย่าท้อก่อนนะครับที่ดีทางที่ดีหนึ่งถ้าเรากลัวสินค้า ว่ามันจะขายไม่ได้เราไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้าไว้ นะครับเราจำเป็นเราไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้าไว้เลยถ้าเราสต็อกไว้เมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละจะเกิดปัญหาตามมานะครับ ต่อไปมาดูความหมายนะครับความหมายของนะครับ marketing นะครับ หมายความว่า นะครับการตลาดซึ่งรวมตัวกันนะครับ คือการทำตลาดผ่านสื่อเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเพื่อโปรโมทสินค้าต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อ่าโอเค นะครับมาดูหัวข้อที่เจ็ดนะครับหัวข้อที่เจ็ด นะครับขั้นตอนการเริ่มเริ่มต้นธุรกิจดิจิทัลนะครับขั้นตอนการเริ่มต้นการขายหรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือต้องมีความตั้งใจ กับธุรกิจอันนั้นที่เราจะทำนะครับถ้าเราไม่มีความตั้งใจนะครับ เราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณอยากขาย ครีมนะครับคุณก็ต้องมีความตั้งใจว่าครีมของคุณเนี่ยที่คุณจะขายเนี่ยคุณต้องทำได้นะ นะครับจะต้องทำได้ครีมคุณต้องเป็นแบบนี้ต้องมีความอดทนนิดนึง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเตรียมสินค้านะครับต้องมีสินค้าแล้วต่อไปนี้นะครับต่อไปเงินลงทุนอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญสำหรับหลายๆคนนะครับการทำธุรกิจการขายออนไลน์นะครับลูกถ้าลูกมีความคิด นะครับความตั้งใจนะครับสิ่งแรกที่ลูกจะต้องทำก็คือตัวนี้เงินทุนลูกอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะครับไม่ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ใหญ่ๆอาจจะเริ่มลงทุนจากประมาณสักหลักพันก่อนนะครับแล้วก็เอากำไรจากส่วนนี้ค่อยๆเพิ่มไปจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน จาก สองพัน เป็น สามพัน ค่อยๆขยับขยายให้มันเพิ่มขึ้น นะครับต่อไป ช่องทางการขายสินค้านะครับก็ต้องมีให้เยอะแยะนะครับไม่ใช่มีเพียงช่องทางเดียวนะครับต้องมีให้หลากหลายนะครับให้ ถึงมือผู้บริโภคให้ได้นะครับในนี้ก็บอกว่ามี Facebook นะครับแล้วหนึ่งมีอะไรอีก นะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่ามี Instagram นะครับมี ไลน์ นะครับมี Twitter นะครับมี Marketing Place นะครับ Lazada Shopee นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ครับคือ นะครับ การขายออนไลน์ที่ลูกจะลงไปขายได้ทั้งนั้น Twitter ไลน์ Facebook ซึ่งในยุคปัจจุบันครับลูก นะครับสิ่งเหล่านี้มีคนเข้าไปดูมีคนเข้าไปชมอยู่ตลอดเวลานะครับหลายๆคนครับประสบผลสำเร็จจากการทำธุรกิจการขายออนไลน์เยอะแยะ นะครับยกตัวอย่างเช่นเหมือนการเรียนการสอนนะตอนนี้ลูกอาจารย์เอกอัดคลิปฝากไว้ก็เป็น นะครับลักษณะออนไลน์เหมือนกัน นะครับออนไลน์พวกเราไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนที่วิทยาลัยนะครับเรียนอยู่ที่บ้านเปิดคลิปดูเปิดหนังสือตามที่อาจารย์สอนพวกเราก็ไปตามได้แล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต่อไป ขั้นตอนการรีวิวสินค้าเขาบอกว่าการรีวิวสินค้าคือการแนะนำสินค้าส่วนใหญ่มักจะใช้ดาราแต่สินค้านั้นอาจจะเป็นสินค้าที่แพง นะครับ แต่ถ้าเป็นสินค้าทั่วๆไปผู้ขายควรรีวิวเองอ่าเพราะจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้ขายเองก็ได้อ่า นะครับสินค้าของเราครับลูกสินค้าเล็กๆยกตัวอย่างเช่นลูกขายเสื้อผ้านะครับลูกไม่ต้องไปจ้างดารามาหรอกนะครับลูกก็รีวิวเองก็ได้ค่อยๆหัดรีวิวครับอ่ามีอะไรบ้างสินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าผ้าที่นำเข้าจาก ต่างประเทศนะครับเหมาะสำหรับคนที่นะครับมีขนาดเท่านี้เท่านี้ใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับรีวิวไปเลย นะครับเอาหุ่นเรา เอาหน้าตาเรานะครับเป็นนางแบบในการ รีวิวสินค้านะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับมีอะไรอีก อ่าต่อไปขั้น ตอนที่หก นะครับช่องทางการจัดส่งอ่าเมื่อสินค้านะครับที่เรารีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าต้องการเราก็ต้องมีขั้นตอนการจัดส่งนะครับโดยหลักๆก็อาจจะส่งเคอรี่หรือแฟลชหรือไปรษณีย์ก็ได้สินค้าลูกถ้าลูกส่งให้กับลูกค้าสิ่งแรกที่ต้องคำนึงคือหนึ่งเราขายสินค้าอะไรเราต้องส่งสินค้าชิ้นนั้นให้กับลูกค้าอย่าทำเป็นประเภทว่าสินค้าไม่ตรงปกครั้งต่อไปครับลูกถ้าสินค้าไม่ตรงปกลูกจะขาดความเชื่อถือโอกาสที่ลูกจะ ประสบผลสำเร็จทางช่องทางนี้ลูกไม่มีทางแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าชิ้นไหนเอาชิ้นนั้นให้ นะครับต่อไป หัวข้อที่เจ็ดก็คือช่องทางการชำระเงินครับ นะครับยิ่งในยุคปัจจุบันครับลูกช่องทางการชำระเงินมีเยอะแยะมากมายนะครับลูกบอกไปเลยว่าถ้าลูกขายสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับไม่จำเป็น จะต้อง อ่า ชำระเงินสดก็ได้ นะครับหรือเห็นสินค้าก่อนก็ได้แล้วค่อยเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับหรือออนไลน์ผ่าน mobile banking ต่างๆก็ได้นะครับซื้อกี่ครั้งนะครับชำระเงินเท่านี้ยอดเพิ่มเท่านี้ลูกจะมีโปรโมชั่นแถมอะไรก็บอกเข้าไปนะครับตัวนี้มันขึ้นอยู่กับลูกๆว่าลูกๆจะจัดการได้อย่างไรบ้างนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับต่อไป หัวข้อที่แปดครับ ทักษะที่จำเป็นนะครับหนึ่งทักษะทางด้านการสื่อสารอ่าการสื่อสารครับลูกลูกจะต้องสื่อสารก็บอกว่าจำเป็นอย่างมากสำหรับการทำ นะครับ marketing ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทั้งทีม สื่อสารกับคนนอกทีมนะครับการที่นักธุรกิจจะเป็นนักธุรกิจนั้นจะต้องเข้าใจคนที่สื่อสารด้วยนั้นกำลังต้องการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารลูก ไปช้าๆชัดๆให้ชัดเจนแจ่มแจ้งเออ นะครับ ต่อไปมาดูกันต่อความคิดสร้างสรรค์นะอันนี้ต้องมีนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งหัวข้อ นะครับการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ปัญหาการทำโลโลกดิจิตอลทำให้สามารถเก็บค่าของตัวเลขได้อย่างมากมายนะครับเพื่อนำมาวิเคราะห์ นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับกับสินค้าเหล่านี้ นะครับต่อไป นะครับแรงผลักดัน นะครับแล้วก็มีอะไรอีกเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับก็บอกว่าโลกดิจิตอลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมักมีอะไร ใหม่ๆออกมา เสมอ อ่านะครับแสดงว่าเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเราจะทำสินค้าของเราชิ้นนี้นะครับเราจะทำแบบเดิมๆไม่ได้นะครับอะไรที่ใหม่มีใหม่ๆเข้ามาเราก็ต้องนำมาประยุกต์ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับการตลาดให้ได้นะครับต่อไป มีความรู้ หลายๆด้านนะครับต่อไปอยากรู้อยากเห็นอ่า ต่อไปการเข้าสังคม นะครับชอบทดลอง ชอบเทคโนโลยี ตัวนี้สำคัญที่สุด นะครับลูกจะขายสินค้าอะไรถ้าลูกไม่รู้เทคโนโลยีลูกไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะอันนี้มันคือธุรกิจดิจิตอลนะครับการขายสินค้าออนไลน์ถ้าลูกไม่รู้คำนี้ นะครับลูกไม่สามารถที่จะทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีลูกจะต้องรู้ นะครับจะต้องรู้เลยว่ายกตัวอย่างเช่นลูกจะเข้า Facebook ลูกจะเข้าอย่างไรสมัคร Facebook สมัครอย่างไรนะครับสมัครไปแล้วลูกค้าสนใจสินค้าของเราเขาจะโอนเงินมาให้เรานะครับโอนเงินออนไลน์โอนอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับมาดูอีกหนึ่งหัวข้อนะครับหัวข้อที่เก้า นะครับหัวข้อที่เก้าเกี่ยวกับธุรกิจ ดิจิทัลนะครับสินค้าออนไลน์ที่ขายแล้วประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้ก็คือตามในหนังสือนะนะครับอาจารย์เอกก็ถ่ายมาให้ดูนะครับมี เครื่องอะไรนะประทินผิวต่างๆนะครับยาสมุนไพรนะครับเครื่องออกกำลังกายต่างๆอาหารเพื่อสุขภาพแต่ในยุคปัจจุบันนะครับลูกมันมีเยอะแยะมากมายเลยครับ นะมีเยอะแยะมากมายให้เรา ได้รู้นะครับได้ได้เห็นนะครับมันมีมากกว่าในหนังสือแน่นอนนะครับ โอเค นะครับ อ่าจบแล้วนะครับในบทนี้นะครับส่วนต่อจากตัวนี้ไปนะครับต่อจากตัวนี้ไปเขาก็จะเป็นลักษณะ การตั้งกลุ่มลูกค้านะครับเช่นการขายสินค้าการรีวิวสินค้านะครับการรีวิวสินค้าต่างๆนะครับในการรีวิวสินค้านะครับ เอาหัวข้อเหล่านี้นะครับลองให้ลูกๆนะครับไปลองรีวิวสินค้าดูว่าการรีวิวสินค้าที่ดีจะต้องมีอะไรบ้าง นะครับหนึ่งข้อมูลถูกกระจายได้อย่างรวดเร็วสองมีความน่าเชื่อถือสามต้นทุนต่ำสี่วัดผลได้ห้ากระตุ้นให้เกิดการเลือกซื้อสินค้าให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับลูก สิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์เอกพูดมาลูกนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญ นะครับมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นนะครับสินค้า นะครับในยุคปัจจุบันการขายออนไลน์นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ นะครับการรีวิวสินค้าของลูกนะครับกิจกรรมนี้นะครับถ้าลูกรีวิวมันเป็นลูกก็สามารถที่จะเป็นนักขายยุคใหม่ได้เหมือนกัน นะครับวันนี้นะครับในบทที่หกก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีงานเพิ่ม นะครับอาจารย์เอกก็จะส่งไปให้นะครับแล้วก็ให้พวกเราทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับส่งมาไว้ในคลาสรูมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมงานเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับมาเจอกันอาทิตย์สุดท้ายเพื่อที่จะนำมาส่งนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ